กรณีของ 4 หุ้นหมูไก่
อืม
คือบางบริษัทเนี่ยมีการประกาศงบออกมาแล้วนะครับ ก็ได้เห็นการเติบโต
ครับ อือฮึ
ขณะที่ในส่วนที่ยังไม่ได้ประกาศก็มีการคาดการณ์
ครับ
ว่าตัวเลขน่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
อาใช่
แต่บอกอะไรไว้ก่อนนะ
ครับครับ
วันนี้ราคาหุ้นหมูไก่ดูไม่จืดเลยนะ
<laughs> ดูไม่จืดใช่ <laughs> ก็คือมันดูเหมือนสวนทางกับผลประกอบการที่ออกมานะฮะโดยเฉพาะ2-3หุ้นที่สองหุ้นที่ออกมาแล้วเนี่ยดูราคาก็ยังไม่ไปไหนเหมือนกันนะ <laughs> สำหรับในกลุ่มนี้นะครับ <laughs> ฮะ
ก็ถ้าแบ่ง 4 หุ้นเนี่ย
ครับ
มีแจ้งออกมาแล้ว 2 บริษัทถูกไหม
สองบริษัทนะครับบริษัทแรกที่แจ้งออกมาก็คือกรณีของ TFG นะครับหรือว่าไทยฟู้ดกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับอันนี้ก็แจ้งออกมาฮะกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นต้อง700กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
กำไรของปี2565อยู่ที่ 4,722 ล้านบาทเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปี 64ตัวนั้นนะกำไรก็แค่562ล้านบาทเท่านั้นนะ
อืม
741%นะกำไรนะ TFG
คล้ายๆกับอีกหนึ่งหุ้น
ครับ
คือ GFPT
ครับ
GFPT เนี่ยกำไรเติบโตจาก 209 ล้านบาทเมื่อปี 64 ขึ้นมาเป็น
ครับ
2,004 ล้านบาท
อือฮึ
เมื่อปี 65 ที่ผ่านมา
ครับ
อันนี้ก็เติบโตขึ้นมาเกือบ 1,000% นะ
<laughs> นั่นน่ะสิ <laughs> เกือบ1,000%
ราคาหุ้นตอบรับมาช่วงสั้นๆนะแต่วันนี้ก็เริ่มมีแรงเทขายออกมาแล้ว
ครับ เออ
นะฮะ
ครับ
ขณะที่อีก2หุ้นใหญ่
ครับ
จากกลุ่มหมูไก่เนี่ยนะ
อือฮึ
CPF
ครับ
ถูกคาดการณ์ว่าจะออกมาดีเหมือนกัน
อือฮึ
อันนี้ยังไม่ประกาศ
ยังไม่ประกาศ
แต่ราคาหุ้นนี่เรียกว่าลงมารอรับละ
ครับ <laughs> ลงมาเหรอ <laughs> ยังไงเนาะยังไงนะเออ
ไม่ใช่ลงมารอรับนักลงทุนนะลงมา
เออ
รอ รับกับ
เออฮะ
ผลประกอบการหรือเปล่า
เออเออแต่ก็ดูแล้ว ผลประกอบการที่ประเมินออกมานะ12,600กว่าล้านบาทเพิ่มขึ้นต้อง950%นะ
อันนี้เป็นคาดการณ์
คาดการณ์นะคาดการณ์นะเออ
โอ้โหแต่ราคาหุ้นนี่ไม่รอแล้วนะฮะ
อ๋อเพราะว่ามันมี2หุ้นที่เป็นแม่แบบไว้ไหมฮะ TFG กับ GFPT แม้ว่าโตเป็น1,000%เหมือนกันนะเกือบเกือบ1,000%เหมือนกันนะแต่ราคาลง เออ
แล้วเบทาโกรล่ะ
เออเบตาโกเออ
เบทาโกรเป็นอีกหนึ่งหุ้นหมูไก่ที่ยังไม่ได้แจ้งผลประกอบการออกมา
ครับอือหือ อ่าใช่
ก็ถูกคาดการณ์ว่าจะดีเหมือนกัน
อาจจะดีเหมือนกันมีการคาดการณ์ว่าจะโตถึงเกือบเกือบ900%นะ
โอ้
โอ้โห
นี่โตกัน 7-8 เท่า 9 เท่าตัว
เออ
กันทั้งหมดเลยนะฮะ
ใช่
โอเค
ครับ
ฉะนั้นในเชิงสรุป
<laughs> ได้เจอ
วิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารตรงนี้เนี่ย
ครับ
คือเราเห็นผลประกอบการโตระเบิดระเบ้อแต่ราคาหุ้น
อืม อือหือ
กลับตอบรับเป็นเชิงลบซะอย่างนั้น
อ่าใช่
แบบนี้มันก็พอจะตีความได้ว่าผลประกอบการในปีนี้
อืม
มันอาจจะไม่มีปัจจัยสนับสนุน
ครับ อือหือ
เหมือนกับช่วงปีที่ผ่านมา แล้วก็ยิ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันโตขึ้นมาเยอะ
อ๋อ ครับ อ่าฮะ
ฐานมันสูง
อ๋อ
พอไร้ซึ่งปัจจัยสนับสนุนใหม่หรือปัจจัยพิเศษ
ครับ อือหือ
มันอาจจะทำให้การเติบโตระหว่างปีนี้กับปีที่แล้ว
อือหือ
มันมีแกลบเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
อ๋อ อ่าไอฐานน่าสนใจนะถ้าฐานมันสูงถูกไหมฮะ มันก็กดดันเหมือนปีนี้ว่าถ้าเกิดทำได้ไม่มากมันจะโตน้อยเลยนะ
ครับ
จากเดิม8 900%มันอาจจะเหลือแค่ไม่ถึง100%หรืออาจจะน้อยกว่านั้นอีกนะ
คือเอา64 ขออภัยเอา65ไปเทียบกับ64เนี่ย
ครับ ฮะ
มันหมูหมู
เออเออมันหมูหมูมันไก่ไก่มันหมูหมูเออ
เพราะ64ฐานมันต่ำ
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะเลยเป็นที่มาของการเติบโตแบบระเบิดระเบ้อตามที่
ครับ อืม
รายงานกันไปเมื่อครู่
อ่าใช่
แต่ทีนี้65ไป66เนี่ย
ครับ
อันนี้มันชักจะเป็นปัญหาละ
เออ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 
เพราะ 65ฐานสูงแล้วใช่ไหม
ครับ
66มันก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ที่เรียกว่าเป็นนัยยะสำคัญ
อืมอืมอืม
จะทำให้ได้เห็นการเติบโต
ครับ
อย่างมีนัยยะสำคัญ
เออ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 
นะฮะดังเช่นที่เกิดขึ้นมาแล้ว
ครับ
งั้นผมว่าอันนี้เป็นจังหวะที่อาจจะต้องพิจารณาดูให้ดี
อืม
สำหรับหุ้นที่ยังไม่ประกาศงบออกมานะฮะอย่าง CPF กับ เบทาโกร เนี่ย
ครับ
ก็ชะลอดูงบ ก่อนดีไหม
สัก เออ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 อย่าง CPF เนี่ยรอสักวันจันทร์นะตามกำหนดนี่วันจันทร์เนี่ย CPF จะประกาศงบออกมานะฮะก็คงจะใกล้เคียงกับตัวของ BTG เหมือนกันที่จะออกมาในวันจันทร์
แต่ราคาหุ้น CPF นี่โอ้โห
โอ้
ลงมา 2% แล้วนะเช้านี้เอาแต่ลงมาแบบนี้ดีฮะยิวมันกว้างขึ้น
โอ้โห อ่ะ อ๋ออยู่ข้างเหรอ <laughs> โอ้
ยิวกว้างขึ้น เมื่อวานที่คุยกันนี่ยัง 2.75% มั้ง
ครับ อืมหืม
เช้านี้มา 2.84% ละ
โอ
เพราะราคามันลงไง
้ โอ้เอ๊ะมันจะคุ้มไหมนะ <laughs> เออนะครับ